พระราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎและก็ราศีกรกฎ เป็นยังไงบ้าง กระทบเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ ชาวราศีเนี่ยได้มาจากช่วงวันที่เกิด เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎจะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม ประมาณนี้นะ แล้วก็ลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนา แล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วก็ราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ สัญลักษณ์ประจำราศีก็คือปู ก็มีดาวพระจันทร์เป็นดาวประจำราศี พอพระราหูย้ายรอบนี้เนี่ย กรกฎจะส่งผลอะไรบ้าง อ่า พระราหูย้ายจากภพการงานนะภพกัมมะเข้าสู่ภพสุภะ ของกรกฎนะคะ อ่า การงานสิ่งต่างๆนะที่ ผ่านมาเนาะ ดูคลุมเครือคลุมเครือเหมือนจะแก้ปัญหาได้ อ่า เปิดมา อ่า เหมือนเจอในเรื่องของปัญหา มันจะแก้ได้ มันจะแก้ไขได้ แต่ก็ยังมีอุปสรรคนะที่ติดติดขัดขัดที่ยังไม่สามารถแก้ได้ มีจระเข้ขวางคลอง มีอะไรอยู่ยังมีตัวขัดขัดเราอยู่นะ อุปสรรคมันยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ คนที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีคนขัดแข้งขัดขาอยู่นะ ผลงานถึงแม้จะโดดเด่นนะที่ผ่านมานี่ก็โดดเด่น จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งอะไรก็ตาม ก็ยังมีคน เหมือนขัดขัดหน่อยเนี่ย พอพระราหูย้ายออกจากภพพฤหัสบดีแล้วเนี่ย ดาวพฤหัสอยู่องค์เดียวละ มีตำแหน่งราชาโชคเนาะ ให้คุณเต็มที่ละ อยู่ในภพการงาน โดดเด่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเนาะ ปัญหาที่คิดว่า มันคาราคาซังน่ะ มันแก้ไม่ได้สักทีอ่ะ จะถูกคลี่คลาย มีคนช่วยแก้ไข มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยแก้ไขเนาะ แต่ก็ยัง อาจจะนะ มิเอยชาวกรกฎ ก็มีเกณฑ์ คือเรื่องเก่าๆอ่ะ จะมีการคลี่คลาย เหมือนได้แก้ไขเนาะ แต่พอ มองอีกมุมนึงก็คือพอพระรหัสได้กำลังเต็มที่ มีตำแหน่งเต็มที่แล้วเนี่ย น่าจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และมีภาระหน้าที่เพิ่มเติมเข้ามานะ มันมีโอกาสแบบนั้นเกิดขึ้นนะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพิ่มเติมจากที่เคยทำ ถ้าเราตีความมองดูความหมายของพระฤหัสที่ ได้ตำแหน่งราชาโชคที่อยู่ในภพการงานเนี่ยก็หมายถึงว่า มันค่อนข้างจะเป็นในแนวของ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และมีภาระหน้าที่เพิ่มขึ้นมานะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เราต้องมีว่าเราต้องมองว่าเป็นโอกาสนะคะ พระราหูมาจากภพมรณะ สิ่งที่มันไม่ใช่ มันจะ ได้แก้ไข การงานเนาะ หรือ สิ่งที่แบบว่าเออแบบ มันคอยของขวางอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันจะ มันจะผ่านไป ถ้าในเรื่องเรามองในเรื่องของการทำงานอย่างเดียวเนาะนั่นหมายถึง ถ้าอยากจะเปลี่ยนงานมีโอกาสได้เปลี่ยนนะ เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนงานอะไรประมาณนี้ สำหรับชาวกรกฎถ้าอยากจะเปลี่ยนเนาะก็มีโอกาสด้านนี้นะคะ แต่ถ้าไม่อยากเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนในที่ทำงานเดิมนะได้มีเกณฑ์ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นภาระหน้าที่เริ่ม ให้เราต้อง มีสิ่งใหม่ๆให้ไปรับผิดชอบเพิ่มเติมอะไรประมาณนั้นนะคะเนื่องจากพระราหูเนี่ยมันมาจากภพมรณะเนาะ งานส่วนใหญ่ถ้าสมมติในมองถึงเรื่องงานนะเพราะว่าเดิมมันอยู่ในที่งานแล้วก็โยกมาอยู่ในภพสุภะเนาะนั่นก็แปลว่าถ้าเกิดเรามองแค่เรื่องงานนั่นหมายถึง เป็นงานที่ยากๆนะที่เราต้องแก้ไข แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็เป็นจุด เป็นจุดที่จะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต สุภะถ้าจะเปรียบถึงในเรื่องของ การดำเนินชีวิตทั่วไปหมายถึงความสำเร็จวิถี วิถีปกติของเราอะนะความสำเร็จความดีงามต่างๆพอพระราหูย้ายเข้ามาอยู่ในภพสุภะนั้นนะ สุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วเดิมเป็นเจ้าเรือนมรณะให้ชาวกรกฎสิ่งที่ต้องระวังนะให้ระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดีนะแล้วก็การใช้วิถีชีวิตที่ไม่ระมัดระวังระวังสุขภาพของตัวเองด้วยเช่นกันนะ ถ้าสมมุติ กรกฎนะถ้าเรามองในเรื่องของวิถีชีวิตมันจะมีหลากหลายหลากหลายเรื่องถูกไหมการกินการอยู่อะไรต่างๆการใช้ชีวิตทั่วไปในชีวิตประจำวันและการทำงานด้วยการทำงานเนี่ยถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ เจ้านายเป็นต่างชาติเนี่ยปัญหาจะน้อยนะคะแต่ถ้าเป็นคนที่ประเทศเดียวกันเจ้านายเป็นคน คนไทยคนประเทศเดียวกันอย่างเงี้ยปัญหาจะเยอะหน่อยก็ขอให้ ชาวกรกฎเนาะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆหมั่นปล่อยวางบ่อยๆพระราหูจะเป็นตัวที่ทำให้เรารู้ในเรื่องของสัจธรรมของชีวิต ให้เรามองตรงนี้เป็นหลักนะ ภพมรณะหมายถึงภพที่เราได้เห็นความตายทุกวันพิจารณาทุกวัน ตรงเนี้ยให้มิเอ่อให้กรกฎนะขอโทษค่ะให้กรกฎ หมั่นในเรื่องของหมั่นมองในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆถ้าเกิดมันจะต้องเปลี่ยนแปลงหมั่นปล่อยวางนะอย่ายึดติดยึดมั่นถือมั่นบางทีอ่าพอบางจังหวะเนาะเรามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอาจจะถูกหยามเกียรติอะไรประมาณเนี้ยก็ให้ ปล่อยวางตรงจุดนี้มันจะมีภาวะเรื่องของความอึดอัดอยู่ด้วยนะเพราะว่า ภพสุภะนี่เป็นภพที่ตีโกนหลังเนาะเป็นภพที่เก้า ของลัคนา กระทบถึงตัวเราแน่นอนถ้าเรารู้จักปล่อยวาง รู้จักความเป็นไปรู้จักสัจธรรมของชีวิตเราจะไม่ค่อยทุกข์แต่ถ้าเราเอาสิ่งเหล่านั้นมายึด ยึดมั่นถือมั่นยึดติดกับตัวเนี่ยเราจะเหนื่อยเราจะทุกข์ตลอดสิบแปดเดือนนี้นะขอให้ปล่อยวางเพราะเราได้ฟังคลิปนี้แล้วว่ามันจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอ่ะจะทำให้เราคิดมาก ก็อย่าอย่านำเรื่องพวกนั้นมาคิดมาก นะ มันจะมาคอยมากระทบอยู่บ่อยๆมีคอยมากระตุ้นทำให้เราแบบเกิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องของจริงมั่งไม่จริงมั่งข่าวลับโคมลอยอะไรพวกนี้มันจะมาถึงหูเราอยู่บ่อยๆเนาะเพราะนอกนอกจากดาวพระราหูแล้วเนี่ยมันจะมีดาวพระเสาร์ด้วยดาวพระเสาร์นี่เป็นดาวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะเป็นดาวแห่งภพปัตตนิปัตตนิเนี่ยนอกจากหมายถึงคู่ครองคนรักคู่หุ้นส่วนแล้วหมายถึงศัตรูที่มองเห็นคนที่ไม่ชอบเราอะไรเงี้ยแล้วมาอยู่ในภพมรณะหมายถึงว่าเขากำลังมีอะไรอยู่ลับๆนะมีแผนอะไรลับๆอยู่ที่จะวางแผนทำให้เราทุกข์ใจนะโค่นตำแหน่งทำให้เราเสียเกียรติเนี่ยคือมันมีคล้ายๆเขาเรียกว่าสงครามเย็นสมัยก่อนถ้าเกิดใครเกิดทันนะก็มันจะเป็นคลื่นใต้น้ำอะไรประมาณนั้นนะคะก็ให้กรกฎ ให้รู้ในเรื่องนี้ด้วยจจังหวะโอกาสนะมี แต่เนื่องจากบาปพระเคราะห์สองพระองค์เนี่ยสององค์เนี่ยมันส่งผลถึงลัคนาเราด้วยก็ขอให้กรกฎ ใช้หลักการเนาะใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาชีวิตใช้ดาวพฤหัสที่ได้ราชาโชคเนี่ย ที่ เป็นดาวของสติปัญญาดาวของ ความดีงามต่างๆเนี่ยมาแก้ปัญหาอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาด อย่าคิดว่าเออแบบเอาอารมณ์ไปปรุงเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ตัวเองทุกข์หนักอย่างเงี้ย อันนี้ให้รู้จักปล่อยวางแล้วก็คิดในแง่ที่เป็นบวก อยู่บ่อยๆนะอย่าทำให้ตัวเองทุกข์หรือคิดวนเด็ดขาดเนาะเพราะพฤหัสเนี่ยค่อนข้างให้คุณต่อให้ย้ายปีหน้าก็ยังมาอยู่ในมุมที่ดีเนาะได้ได้ไปอยู่ในมุมลาภะ ของลัคนาราศีกรกฎด้วยนะคะตอนนี้อยู่ภพกรรมะก็อยู่ในเรื่องของการงานโดยตรง สิ่งที่จะกระทบจริงๆกระทบกับผู้หลักผู้ใหญ่แหละเพราะพระฤหัสเองก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเนาะพระราหูที่ย้ายเข้าไปน่ะ ก็ไปอยู่ในภพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะความดีงามความชัดเจนอะไรต่างๆเนี่ยเราชัดเจนเข้าไว้นะดูในความเป็นไปต่างๆทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะ ความดีบุญต่างๆจะครอบเราไว้เนาะแม้จะเกิดปัญหาต่างๆถ้าเรารู้ทันในเรื่องของความทุกข์ต่างๆเราจะไม่ค่อยทุกข์และเราจะสามารถแก้ปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะมันมีตัวช่วยมันมีดาวพฤหัสตั้งอยู่ในมุมที่ดีอยู่ขอให้มองมุมดีๆและนำไปแก้ปัญหาอย่าไปปรุงแต่งปัญหาต่างๆให้มันเลยเถิดที่จะไม่สามารถแก้ได้นะคะฝากลัคนาราศีกรกฎตรงนี้ด้วยนะสิ่งต่างๆมีทั้งดีและไม่ดีมีทั้งดีมีทั้งเสีย แต่ที่โดดเด่นก็คือดาวพฤหัสที่อยู่องค์เดียวตรงราศีเมษเนี่ยส่งผลในเรื่องของการงานทำให้เราโดดเด่นใน ครั้งนี้เนาะแต่ว่าพระราหูเองก็จะไปกระทบในความสุข การดำเนินชีวิตต่างๆของเราด้วยนะแต่ถ้าเรารู้เท่าทันมันก็สิ่งต่างๆความทุกข์ต่างๆก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนาะ ก็ขอ จบคำทำนายเมื่อพระราหูย้ายในครั้งนี้ในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เนาะก็ ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะใช้ดาวพฤหัสให้เป็นประโยชน์นะพระฤหัสให้คุณเต็มที่ในภพการงานเนาะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ